สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งนะคะต้นพลูปีกนกนะคะ หรือว่าพลูใบย่นนะคะเขามีหลายชื่อค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เราซื้อมาได้ประมาณสี่เดือนนะคะ กับอีกสิบสี่วันนะคะ ซื้อมาตั้งแต่เขากระถางละสามนิ้วค่ะ ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่านะคะเขาได้กี่ต้นนะคะ ตอนที่ซื้อมามันเป็นใบนะคะเขาใส่กระถางสามนิ้วแล้วก็เป็นใบซ้อนซ้อนซ้อนกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบรากเกิดตามใบเขานะคะ แต่วันนี้เราจะมาแบ่งดูสิคะว่าจะได้กี่ต้นนะคะพลูปีกนก เทลงเลยนะคะ <laughs> เอากระถางเทเลยนะคะ หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น ได้ห้าต้นนะคะ ตอนนี้ใบเขาก็มีรากแล้วค่ะ ได้ห้าต้นนะคะ แบ่งกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ได้สี่ห้าหกได้เจ็ดกระถางนะคะ อ่า ทีนี้ก็รอนะคะ รอให้เขาอยู่ตัวก่อนนะคะ ก็คงจะประมาณสักถึงอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะคะ แล้วก็จริงๆตัวนี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะใส่เอ่อเขาเรียกอะไรเสาเลื้อยนะคะ ให้เขาได้แล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็จะให้เขาอยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้เขาอยู่ตัวก่อนนะคะ ให้รากเขาติด ให้เขาฟื้นตัวก่อนนะคะ สักหนึ่งถึงสองอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวค่อยมาหาเสาเลื้อยใส่ให้เขานะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ลดน้ำ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะคะ เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบนะคะ ให้เขาค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พลูปีกนก พลูใบย่นนะคะ สวยงามพระรามเก้า